ดูกันมาดูกัน ออกไปข้างนอกเทื่อกับอันกับ ออกไปข้างนอกเทื่อเวียนหัวติ้วติ้วติ้วอยู่พี่น้องมึนหัวหยาบหยาบห่วยบ่แม่นเด้อว่า ต้องหาแนวมาวัดเจ้าของย่านเป็นความดัน หนาวมามีโลดอาการ กลับเข้ามามันเป็น คือจังเฮาปรับร่างกายบ่ทันนี่พี่น้องเวียนหัว สั่งแล้วซื้อแล้ว นี่ มาส่งเมื่อเช้านี่เดี๋ยวกล่องลงอีกจักหน่อยหนึ่ง เขามาส่งเมื่อเช้านี้นะ ส่งพร้อมหนังสือพิมพ์บ่ได้เสียค่าส่งค่ะ ของมันต้องมี ที่วัดความดัน กำลังต้มโจ๊ก เขามีถ่านมาให้ด้วย ไม่ ซื้อมากก็ดีคือกันเพราะว่าพ่อใหญ่กะ การเต้นหัวใจเราผิดปกติลางเทื่อเราก็เมื่อยสิได้วัดให้นำเวลาเราเป็น แต่ว่าของเราน่ะหมอให้ยาพ่น ทางปากมาพร้อม เห็นว่ายาหมดสิได้ไปเอายาคือกันขานั่นก็ได้ ใส่ถือบ่ถือแล้วล่ะคือ โอ้ย เฮ็ดมาเกินติบัดนี้ ถือแล้วเข้าแล้ว เปิด โอ้ในรูปเขาให้ง่ายขึ้นมันอย่าป่วง เส้นชีพจรอยู่นี่เดี๋ยว กลับข้างก่อน เฮ็ดตามในรูปเขาเนาะ ห่างจากฝ่ามือประมาณเส้นหนึ่งโอ้ขอมือประมาณหนึ่งเส้น แล้วก็มัดเข้าไปแบบนี้ เปิดเครื่อง เครื่องมันจะดังตืดๆ ต่ำ มันสิมีเส้นบอก เดี๋ยวเอาไม้เมื่อกี้พาไปโซ่พี่น้อง วัดความดันมันต้องแบบ นิ่งๆบ่ให้จิตใจตื่นเต้น เออ การเต้นหัวใจนะอยู่ที่เก้าสิบเก้า เก้าสิบหก หกสิบหก ถือว่าต่ำค่ะ เพราะว่าเขาสิมีลูกศรให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวมันสิเอากล้องลงมาให้พี่น้องเบิ่ง เวลาแม่น้อยมัดเข้าไปอ่ะ มันต้องมัดให้มันอยู่ตรงเต้นอ่าเส้นชีพจรเฮาแม่นบ่ ถ้าเฮาถ้าเฮารัดบ่แน่น เครื่องก็สิบ่เฮ็ดงาน ถ้าเฮารัดแน่น สัญญาณมันจับชีพจรได้ มันก็สิฮ้องตืดมันก็สิเป็นพองลมพองขึ้นมาหัดแล้วก็เช็ค แล้วมันก็สิปล่อยม้างออกพอม้างออกมันก็สิบอกค่านะคะ เห็นบ่คะมันสิมีเกณฑ์บอก สีเขียว สีเหลืองคือปกติ มันก็สิมีเกณฑ์บอกตามเส้นนะคะ ถ้าสูงแห้งสูงแบบอันตรายก็สิมีแหละก็ต่ำก็สิมีนะคะ ของแม่น้อยเป็นความดันต่ำค่ะตอนนี้ ความดันต่ำความดันทุรังสูง เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้าให้เบิ่งเด้อแม่น้อยถึงให้เบิ่งใหม่นะคะ มันต้องรัดให้แน่น เครื่องมันถึงจะทำงาน ถ้าเรารัดบ่แน่นเครื่องจะบ่ทำงานเลย เพราะว่ามันจะวัดหาชีพจรบ่ได้ เห็นบ่ ถ้ามันไม่แน่นมันจะไม่ขึ้นเลย เราต้องวัดใหม่เราต้องเอาให้แน่น ต่ำวัดจั่งใดก็ต่ำวัดสามเทื่อก็ยังต่ำอยู่นะคะ ของมันต้องมีไว้ค่ะ อันนี้ซื้อจากร้านขายยาโดยตรงด้วยนะคะ เขาก็จะมีคู่มือให้เรา อันนี้ที่แม่น้อยใส่นี่เพราะว่าแม่น้อยซื้อมาให้นายเทื่อนึงแล้ว นายก็ใส่ตัวนี้แหละเป็นตัวเกณฑ์ ในการวัด อืมมันก็สิบอกว่า อันใดอยู่ไสจังใดเวลาเราอ่านค่านะคะ ของมันต้องมี นี่ไง ห่างจากข้อมือมาเส้นหนึ่งหัดให้แน่นและเครื่องก็สิทำงานนะคะ วัดการเต้นหัวใจพร้อม แต่เราตรวจเราต้องนิ่งๆ เราต้องบ่ตื่นเต้นบ่หยังเราต้องอยู่ในภาวะที่แบบ ว่าหยังคันภาษาบ้านเรา คันภาษาบ้านนี้ว่าพอได้ลุ่งเนาะ นี่ก็สิเก็บอุปกรณ์มันไว้แต่ตัวนี้ก็สิใช้เดี๋ยวสิไปวัดให้พ่อใหญ่นำนะคะ คอม เยอะสุ อินเตอร์เยอะสุ สลักก็ออก Här måste ha mycket hos. Varför du tre gånger de söker? No. Normal.
Va?
Normal. Nej, lite hög. För jag ser så. Här. Hög lite. ของพ่อใหญ่น่ะ มันจับขาสามเทื่อ สูงหน่อยหนึ่ง สูงไปสี่เขาขึ้นไปเลยว่ามันสูงเกินมาตรฐานสี่ จะเป็นรูปคนเนาะ ปกติสิยืนอยู่นี่ของพ่อใหญ่ Lite hög för det. Men jag där, inte så bra. ถ้าจับบ่แน่นเครื่องมันอ่านค่าบ่ได้มันก็บ่ทำงานเด้
What's wrong with her då?
Det kan läsa, det under. Här, pip, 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 under. ดูแฮของคนใหญ่สูงของแม่น้อยต่ำมีไว้ใช้ที่บ้านนะคะ จะได้เช็คถ้าชั่วแล้วจังโทรไปหาหมอนะคะ